แต่เรื่องที่ไม่คลุมเครือเลยก็คือคนที่บิดเบือนหลักการประชาธิปไตยระบบรัฐสภามากที่สุดณวันนี้คือพรรคประชาชน เพราะมีเสียงมากที่สุดควรจะตั้งรัฐบาล แล้วควรไม่ควรจะไปยืมจมูกคนอื่นหายใจ เพราะคุณไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยนอกจากตัวคุณเอง การที่คุณบอกว่าคุณจะโหวตชัยเกษมหรือโหวตอนุทินเป็นนายก แล้วคุณไม่ร่วมหัวจมท้ายกับเขา แล้วไปเป็นฝ่ายค้าน อันนี้คือไม่มีความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง ไม่มี accountability ต่อการตัดสินใจของตัวเอง แล้วผลักภาระให้คนอื่นค่ะพรรคประชาชนควรทำอะไร ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยควรทำอะไร หรือไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยควรทำอะไร เพราะพรรคเพื่อไทยทำในสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเสนอแคนดิเดตของตัวเองพรรคภูมิใจไทยก็ทำในสิ่งที่ตัวเองควรทำคือเสนอแคนดิเดตของตัวเอง คนที่ไม่รู้จะทำอะไร หรือถ้าไปทางไหนก็ผิดอ่ะคือพรรคประชาชนค่ะ เลือกได้เลือกเป็นรัฐบาลค่ะ เพราะมันคือการแสดงความรับผิดชอบต่อเสียงที่เลือกคุณมา สิบสี่ ล้านเสียง สิ่งที่พรรคประชาชนจะแสดงความรับผิดชอบต่อ สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกพรรคประชาชนต้องพยายามเป็นรัฐบาลในทุกโอกาสที่มาถึงค่ะ